เป็นอสมยุคใหม่เราจะต้องมีการพัฒนาตัวเองนะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะเราจะมาฟังค่ะเจตนารมณ์ค่ะว่าทำไม AIS ถึงได้ดำเนินธุรกิจให้ความสำคัญแล้วก็ดูแลสังคมและชุมชนของเรานะคะด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลไลฟ์มาใช้ในการสานของชุมชนนะคะเรียนเชิญพี่เล็กของเราค่ะ
ค่ะ เรียนคุณหมอจิรโรจน์ธีระเดชธนาพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางเลนนะคะคุณกรกมลศรีใจมั่นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางไทรนะคะท่านสสอสสจ ผู้แทนท่านผู้ใหญ่นะคะแล้วก็อสมทุกท่านรวมถึงสื่อมวลชนและก็แขกผู้มีเกียรตินะคะวันนี้ AIS เองก็มีความยินดีมากนะคะที่เราจะได้มีโอกาสแสดงเจตนารมณ์ของเราว่าทำไม AIS ถึงเอาแอปอสมมาใช้งานเพื่อช่วยงานสาธารณสุขนะคะก่อนอื่นต้องเรียนว่าเราเองเนี่ย AIS เนี่ยเป็นผู้ให้บริการดิจิทัลนะคะด้วยตัวบริษัทเองอยู่แล้วสังเกตได้ไหมคะว่าทุกวันนี้เนี่ยในอดีตเนี่ยโทรศัพท์หยิบขึ้นมาโทรหาใครแล้วเราก็พูดปัจจุบันนี้โทรศัพท์ทำไงคะหยิบขึ้นมาอ่านค่ะมากกว่า เวลาไปท่องเที่ยว เราพกกล้องไหมเดี๋ยวนี้ไม่เราใช้โทรศัพท์นะคะเกิดอะไรขึ้นหยิบจากโทรศัพท์เราจะดูทีวี หยิบจากโทรศัพท์ ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเราสามารถเก็บบันทึกเอาไว้ในมือถือได้นี่คือโลกของเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเรารู้อย่างนี้ และเราเองได้มีการตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือไปยังพื้นที่ต่างๆได้พบว่าการทำงานของสาธารณสุขพื้นฐานในสังคมบ้านเราหรือในประเทศไทยบุคลากรค่อนข้างจะขาดแคลนจึงได้เกิด โมเดลหรือรูปแบบของอสมเกิดขึ้นซึ่งก็ล้วนแต่เป็นคนในท้องถิ่นที่มีจิตอาสามีจิตกุศลในการที่จะอาสาเข้ามาช่วยดูแลสุขภาพของประชาชนในท้องถิ่นนะคะในหนึ่งรพสตหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยดูแลคนไข้เป็นจำนวนมากทีเดียวจึงต้องใช้ อาศัยอสมเนี่ยค่ะเป็นแขนขาลงไปดูแลหนึ่งท่านเนี่ยดูแลหลายหมู่บ้านอสมนั้นสามารถทำงานได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้นรายละเอียดนะคะก็จะอยู่ที่ว่าเดี๋ยวทาง ผู้ที่ดูแลเรื่องแอปจะเล่าให้ฟังนะคะสิ่งหนึ่งที่ทาง AIS เองมีเจตนาอารมณ์อันมุ่งมั่นก็คือเราเองเนี่ยนำดิจิทัลไปให้การสนับสนุนทำให้
มันก็คงไม่เกิดประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็ต้องการขยายโครงข่ายของเราอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีการให้บริการนะครับในโครงข่ายเนี่ยที่เป็นเครือข่าย 3G ซึ่งใช้คลื่นความถี่ในย่าน 2,100 เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็มีเครือข่าย 4G นะครับซึ่งเราใช้อยู่บนคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์นะครับนอกจากนี้เรายังมีการใช้คลื่นความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งเป็น คลื่นความถี่ต่ำจะมีคุณสมบัติในการที่จะส่งไปได้ไกลนะครับตรงนี้ก็มาเสริมประสิทธิภาพในการทำงานให้กับ ผู้ใช้บริการนะครับทั้งบริการทั้งข้อมูลเสียง การใช้เสียงก็คือการโทรศัพท์นะครับแล้วก็การใช้ข้อมูลต่างๆนะครับก็ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดเราสามารถจะให้บริการนะครับทั้ง 3G และ 4G ในพื้นที่ของภาคกลางของเรา 13 จังหวัดเนี่ยเรามีสถานีฐานรวมทั้งหมดอยู่ประมาณ 3,600 สถานีนะครับซึ่งจะสามารถครอบคลุมประชากรในพื้นที่ที่มีประชากรอยู่เนี่ย 98% แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า เรายังไม่หยุดแค่นี้นะครับหลังที่ว่าเราทำมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยในจุดต่างๆที่มีการใช้งานเพิ่มขึ้นนะครับมีประชากรมีหมู่บ้านมีชุมชนใหม่เราก็มีการขยายเครือข่ายต่อไปเพื่อที่จะรองรับการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพตามไปนะครับก็ ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมของเรานะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีลูกค้า ของ AIS นะครับอยู่ประมาณเกือบๆ 600,000 รายนะครับ
เพื่อให้ทั้งเส้นทางในกระบวนการทำงานของสาธารณสุขของประเทศนั้นทำงานได้อย่างคล่องตัวแม่นยำรวดเร็วและถูกต้องค่ะ
ค่ะเราก็ทราบกันนะคะว่าเจตนารมณ์ของทาง AIS นั้นมีเจตนารมณ์ยังไงนะคะแล้วก็ความพร้อมทางด้านเครือข่าย network ของเราพร้อมให้ใช้บริการสำหรับอสมนะคะต่อไปเรามาดูกันซิว่าเอ๊ะไอตัวแอปอสมนะคะมันมีฟังก์ชันการใช้งานอย่างไรบ้างนะคะวันนี้เรามาเองเลยค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักชุมชนสัมพันธ์นะคะพี่ปูค่ะเรียนเชิญค่ะ
ที่ทางพี่เล็กได้เล่าแล้วว่าเราเนี่ยได้มีการทำงานร่วมกับทางอสมรพสตนะคะเพราะว่ากว่าจะเกิดแอปพลิเคชันที่เอามาใช้งานได้จริงในวันนี้เนี่ยเราได้มีการทำงานร่วมกันทราบความต้องการว่ารพสตต้องการอะไรอสมต้องการอะไรเราศึกษาความต้องการมาจากรพสตกับอสมหลายคนหลายแห่งทีเดียวนะคะค่ะมาดูกันก่อนนะคะว่าอสมออนไลน์เนี่ย มันคืออะไรเราคาดหวังอะไรนะคะเราต้องการที่จะให้อสมเนี่ยเหมือนเป็นเครื่องมือหรือ social network อย่างหนึ่งที่ตอบสนองเรื่องของการปฏิบัติงานของการทำงานระหว่างรพสตกับอสมอย่างแท้จริงเหมือนกับเป็นระบบปิดนะคะสร้างนำซ่อมนะคะถ้ารู้เร็วรักษาเร็วนะคะโอกาสที่จะ ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาเนี่ยมันอาจจะน้อยลงนะคะ เน้น concept สร้างนำซ่อมค่ะ ระดับการสื่อสารเดี๋ยวจะอธิบายให้ทางสื่อมวลชนได้ดูนะคะก็คือจะเป็นลักษณะรพสตนั้นๆอย่างที่นี่เป็นรพสตไทรงามประกอบด้วยอสมทั้งหมดเนี่ยหมู่บ้านมี11หมู่บ้านก็เฉพาะเครือข่ายใน11หมู่บ้านนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดเด่นของแอปอสมเนี่ยก็คือนอกจากการสื่อสารทางสาธารณสุขที่เป็นระบบปิดเฉพาะของตัวเองแล้วเนี่ยนะคะเพราะว่าเมื่อมีเครื่องมือเข้ามาช่วยในการทำงานของอสมรพสตแล้วเนี่ยการที่จะมีเวลามีความทุ่มเทและลงไปในการช่วยเหลือดูแลคนในเชิงป้องกันเนี่ยค่ะก็จะมากขึ้นสุขภาพคนก็จะดีขึ้นเราคาด AIS ก็คาดหวังอย่างนั้นใช่ไหมคะค่ะ คราวนี้เนี่ย จะ เป็นรูปธรรมอย่างไรเราในความเป็น AIS เนี่ยค่ะเราพูดได้ถึงความมุ่งหวังและความมุ่งหวังจุดประสงค์เป้าหมายในการที่เราพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาแต่จะเห็นภาพที่ไม่เป็นรูปธรรมได้เลยต้องมาดูที่คุณหมอด้วยที่จะเป็นผู้ที่นำไปปฏิบัติงานนะคะที่นี่เนี่ยใช้งานมาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะคุณหมอ7 เดือนนะคะอยากจะให้คุณหมอเล่าให้ฟังว่าคุณหมอเห็นอะไรเห็นประโยชน์อย่างไรอสมมีส่วนที่จะช่วยงานคุณหมอได้มากขึ้นคุณหมอมีส่วนช่วยงาน คุณอสมได้มากขึ้นผ่านแอปพลิเคชันนี้อย่างไรนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณหมอแชร์ข้อมูลนี้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางกรกมลศรีใจมั่นนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไทรงามนะคะ ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณบริษัท AIS นะคะที่ให้โอกาส โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แล้วก็อสมนะคะหรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านตำบลไทรงามเนี่ยได้มีโอกาสได้ใช้นวัตกรรมใหม่ๆนะคะซึ่งเป็นเครื่องมือสื่อสารในการทำงานด้านสาธารณสุขชุมชน ทั้งเชิงรุกและเชิงรับนะคะ ปกติแล้วภารกิจหลักของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ด้านนะคะ ด้านแรกก็จะเป็นการส่งเสริมสุขภาพนะคะ ทั้งหมด 5 กลุ่มวัยนะคะก็เป็นสตรีเด็กนะคะ เด็กวัยเรียนวัยรุ่นวัยทำงาน แล้วก็วัยผู้สูงอายุนะคะ ให้บริการประชาชนนะคะ ด้านการส่งเสริมป้องกันโรคนะคะ ส่งเสริมสุขภาพตามกลุ่มวัยทั้งหมด แล้วก็ในเรื่องของการรักษาพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ในการที่จะส่งต่อผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลชุมชนนะคะ ก็คือโรงพยาบาลบางเลนนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้านอาหารนะคะ ความปลอดภัยนะคะ สิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ นี้เราทำงานฝ่ายเดียวไม่ได้นะคะ เราจะมีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือเรียกย่อๆว่าอสมเนี่ยนะคะผู้มี จิตอาสาหรือว่ามีความเสียสละในการทำงาน เป็นอย่างยิ่งก็คือทำงานด้วยใจนั่นเองนะคะ เขาเป็นบุคลากรด้านสาธารณสุขที่สำคัญนะคะในการขับเคลื่อนงานต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเรามีการทำงานนะคะ ระหว่างเจ้าหน้าที่กับอสมค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่าบันทึกการประชุมหรือวาระการประชุมให้อสมได้ทราบนะคะในเรื่องของข้อมูลข่าวสารทุกๆด้านให้อสมทราบว่าตอนนี้เรามีโรคระบาดที่ไหนนะคะ เราจะเข้าไปควบคุมอย่างไร ป้องกันอย่างไรไม่ให้เกิดการระบาดเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับประชาชนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้ง่ายนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะ อสมก็สามารถที่จะปรึกษา อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าบางท่านเนี่ยยังติดอยู่ที่ การใช้ รายเดือนอยู่นะคะนั้นเนี่ยเพื่อหมดในเรื่องของข้อตกลงในการใช้รายเดือนของอสมเดิมๆแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถจะใช้แอปพลิเคชันอสมออนไลน์และโปรโมชั่นตรงนี้ได้ชัดเจนขึ้น ในเรื่องของการเข้าถึงบริการของผู้ป่วยเนี่ยนะคะอสมสามารถที่จะส่งต่อผู้ป่วยจากภาพแล้วก็ข้อมูลข่าวสารเนี่ยส่งต่อมาให้เจ้าที่รพ.สต.ได้รับทราบก่อนนะคะแล้วก็ส่งคนไข้มาที่เราได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่อสมส่งมาให้เราเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ชัดเจน
ก็จากเมื่อก่อนน่ะคือเหนื่อยทำงานตรงนี้มันเหนื่อยคือต้องวิ่ง วิ่งคือไหนจะวิ่งรับเอกสารจากคุณหมอวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งมา หลายเรื่องแล้วเอกสารแล้วไหนจะอย่างคุณหมอนัดการประชุมเนี้ยเลื่อนประชุมก็ต้องโทรศัพท์ไม่ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปบอกเขาอย่างเงี้ย แล้วก็ ตัวหนูเองก็มีภารกิจในการอาชีพทำนา ทำเกษตรกรรม บางครั้งงานมาส่งได้โดยที่ว่าไม่ตามนัดอย่างไม่สะดวกก็ได้ผ่านอสมออนไลน์ตัวนี้ส่งให้หมอก่อนได้ทันท่วงที แล้วก็เราก็สามารถปฏิบัติภารกิจของเราไป ยัน จนจะมืดหรือตอนไหนก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แล้วประหยัดเวลาจาก จะเข้าสถานีอนามัยจากรพ.สต.เดือนหนึ่งจะเข้า2 ครั้ง3 ครั้งก็อาจจะเหลือครั้งเดียว
วันนี้เราจะมีรถตู้นะคะเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะเชิญไปรถตู้กับเราเลยนะคะหรือว่าบางท่านที่สะดวกขับรถมาเองก็ขับรถตามไปก็ได้นะคะค่ะ
จะพาพี่อะไปทำนา
ผู้ว่าราชการรองผู้ว่าราชการจังหวัด รองอะไรนะตัวขาวๆเล็กๆอ่ะ ลองใหม่หรือลองเก่า ลองเก่าเล็กๆตอนสมบูรณ์น่ะเหรอ กันไหน ครับอย่างไร ไม่ก็เอาใจคนที่แต่พูดบ้านๆก็คือเอาใจถังเงินน่ะ คือ ก็คือเอาใจไฮโซอย่างเดียว เขาเรียกภาษาสื่อเขาเอาใจไฮโซเอาใจไฮโซ แต่ไม่เป็นไรก็อย่าไปซีเรียส จระเข้สองตัวเนี่ย หลุดมาจากไหนเนี่ย ไม่รู้ มัดไว้ป่ะเนี่ย ไม่มัดแต่มันออกมาเนี่ย มาจากไหนน้ำท่วม แสดงว่าเขาตัดเงินพี่ไปเอาใจไฮโซ